สวัสดีครับ วันนี้จะให้ดูคลิปแบบสบายๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่จริงเขาอ้วนมากเลยนะครับ แต่พอดีเขาป่วยนะครับผม ทางบ้านผมก็คือซื้อวัวเข้ามาในฟาร์มตลอดนะครับ ซื้อวัวจากตลาดนี่แหละ แล้วตัวนี้ก็ติดลัมปีนะครับ แต่เอาจริงๆคือได้กินดีมีชัยครับผม แม่ผมแกกรอกทุกวันนะ ดูใบหูนะครับ ขาดไปแล้ว ในฟาร์มของผมนะครับ วัวจะสลับเข้าสลับออกตลอดเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ก็คือหายดีแล้วนะครับ ฟื้นตัวแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้ผมตั้งชื่อเจ้าเนื้อนุ่มนะครับ แม่วัวจะผอมหน่อยนึงนะครับ เพราะเจ้าของเขาเลี้ยงมาผอมแล้ว การที่ผมจะทำให้เขาอ้วนคืนเนี่ย ค่อนข้างยากต้องใช้เวลานะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ นี่น้องเนื้อนุ่ม สามเดือนกว่าๆนะครับ ตัวนี้ ลูกของเจ้าราเบนครับ นี่ครับ ผมซื้อต่อจากพี่ช้างครับตัวนี้ คู่เนี้ย ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นลูกของแม่ขาวนู่นไกลๆนู่น ส่วนวัวฝั่งนี้นะครับ แม่ผมก็เพิ่งซื้อมาจากตลาดครับ ตัวนี้หมื่นสอง ตอนนี้ผสมแล้วผ่านรอบแล้ว หญ้าก็พอมีให้กินบ้างครับ แปลงหญ้านี่จะเป็นแปลงหญ้าขนกับหญ้าในนะครับ อย่างที่เคยแจ้งไว้ ผมสูบน้ำใส่ตลอดครับ วันนี้อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะพาดูบริเวณในฟาร์มนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม เดี๋ยวพาดูเจ้าน้องเนื้อนุ่มหน่อย พาดูเจ้าเนื้อนุ่มนะครับ นี่ น้องเนื้อนุ่ม สามเดือนกว่า รูปหล่อมาก วัวตัวนี้นะครับผม จากที่พี่ช้างแกเล่านะ เจ้าของเก่าคือเป็นฝรั่งครับ อ่า ซื้อมาตั้งแสนสองครับผมตัวนี้ อืม ซื้อมาแสนสอง นิสัยเสียก็คือ ขี้ตกใจครับผม ขี้ตกใจมากเลย เดี๋ยวจะดีขึ้นแน่นอนครับผม ขอใช้เวลาหน่อย เพิ่งอยู่กับผมได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่า ขอใช้เวลานิดหนึ่ง เดี๋ยวจะอ้วนแน่นอน แปลงนี้คือหนึ่งไร่นะครับ ฝั่งนู้นก็หนึ่งไร่ ผมจะจัดการหญ้าอย่างไรก็คือ วัวแม่ลูกครับผม ให้กินอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็เสริมอาหาร วันละสองกิโลนะครับ แค่นี้เลย ส่วนวัวรุ่นๆนะครับผม ดูเชือกนะครับ นี่เชือกนี้ นี่เป็นเชือกโพลีนะครับประสานกับลวดหกเส้นครับ ผมล้อมวัวประมาณสิบกว่าไร่นะครับยาวไปนู่นครับผม นู่นเห็นขาวๆไหมครับวัวฝั่งนู่นครับ วัวที่ปล่อยออกไปประมาณเจ็ดตัวนะครับ อยู่ข้างนอก ก็จะมีเจ้าขลึมด้วย วัวรุ่นรุ่นวัวสาว วัวใกล้ผสม จะปล่อยออกไปด้านนอก แล้วก็จะกั้นเชือกอยู่ตรงนู้นครับ อ่า ไม่ให้เข้ามานะครับ ส่วนวัวท้องนะครับผม จะอยู่ในคอกอ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูบริเวณในฟาร์มครับ มาดูทางนี้ ตรงนี้ผมก็จะกั้นไว้แบบนี้ ใช้เครื่องควบคุมไฟตัวนี้ นี่ครับ ลายเมฆฝน ตัวนี้จะเป็นสองระบบนะครับ เอ ซี และ ดี ซี สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็ เอ ซี ก็จะเป็นใช้กับไฟฟ้าในบ้านครับ ดี ซี ก็ใช้กับโซลาร์เซลล์อ่า พวกแบตเตอรี่ต่างๆครับ ที่สำคัญครับ ควรติดตั้งสายดินแบบนี้ อืม นี่ครับเชือกโพลีครับ นำไฟได้ดีนะครับไม่ต้องกลัวเลย ผมใช้มาสามปีแล้วยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานโคตรคุ้มเลย โอเคครับ อย่างลูกวัวตัวนี้ครับผม ขอแจ้งตรงๆเลยว่ารอดด้วยกินดีมีชัยครับ ว่าฟาร์มวัวผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าซื้อวัวเข้ามาตลอดแล้วก็ขายวัวออกไปตลอด ไม่มีวัวประจำคอกครับ แล้วทีนี้ก็มีเชื้อมานั่นแหละอ่าได้เชื้อมาก็ตอนที่เขาประมาณสองเดือน ภูมิต้านทานยังไม่แข็งแรงเลย มาก็เจอเลยครับผมลัมปี ป้อนกินดีมีชัยทุกวันเลยครับเลยดีขึ้นแล้วตอนนี้ ไปมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวค่อยพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ โอเค นี่ฟางไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ พาดูบริเวณในฟาร์มนะครับ สบายๆครับวันนี้ อันนี้จะเป็นข้าวนะครับข้าวเปลือก นี่คอกวัว ตรงนี้เปลี่ยนเป็น ที่ใส่หอยนะครับ โอเคดูคอกนี้ เห็นไหมครับคอกวัวผม ควรเก็บขี้ตลอดนะครับ มาดูนี่ ผมจะใส่เป็นที่ใส่ฟางแบบนี้ ที่กินฟางแบบนี้นะครับ ใครจะพูดอย่างไรก็ช่างนะครับสำหรับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ถ้าเป็นตัวเนี้ยเหมาะมาก ถ้าวัวหนึ่งตัวนะครับผมอยู่ได้สี่ห้าวันสบายๆเลย ตอนใส่อาจจะดูยุ่งยากนิดหนึ่ง แต่ใส่เสร็จแล้วครับผมไม่ต้องมาวุ่นวายกับฟางอีกเลย ในน้ำน้ำก็จะใส่กินดีมีชัยอยู่เสมอ ครับ มาดูฝั่งนี้คอกวัวมีหลายคอกนะครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้า นี่ครับ หก ฟางอยู่ด้านนี้ด้วย ฟางปีนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าก้อน นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านนี้ นี่แม่ผมแกก็จะเลี้ยงหอยนะครับหอยเชอรี่สีทอง เลี้ยงมาแล้วประมาณสามปีครับ คนบอกว่าตลาดหอยเชอรี่สีทองนี่ตัน ถ้าเราไม่ใส่ใจจริงๆครับยังไงก็ตัน แต่แกเลี้ยงส่งไม่ทันจริงๆจากที่ซื้อมาแค่ห้าหกคู่นะครับจากที่สอบถามแกแกขายได้หลายหมื่นอยู่นะ สามสี่หมื่นนั่นแหละมาดูฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้แกก็จะปลูกเป็นอาหารของหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวด้านหน้านี้นะครับผม จะตัดต้นไม้ออกแล้วก็จะทำเป็นร้านนะครับผม ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เลี้ยงวัวนะครับทุกอย่างเลยตรงนี้เลย มาดูด้านนี้ นี่ มองมุมนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ถอยรถลงมานะครับ เอาฟางลงมาตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ ส่วนตรงกลางครับผมเห็นมีเนินดินไหมตรงที่วัวสีขาวยืนอยู่ครับตรงนั้นก็จะมีที่ถอยไปอีกที่หนึ่ง เอาฟางไปใส่ตรงนู้น มาดูด้านนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอาหารวัวครูเทพ นี่ครับตอนนี้เหลือแค่นี้เมื่อวานหมดไปนะครับเพิ่งเติมนะครับ อนุนาฟาร์มมันจะมีป้ายอยู่ข้างหน้านะครับ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านจริงๆครับ ตรงนี้เป็นที่ที่แม่ผมแกออกมาเลี้ยงมาเลี้ยงวัว และก็ออกมาทำสวนต่างๆครับเดินมาดูด้านนี้ครับ อันนี้จะเป็นฟืน ไหนดูมุมนี้ อ่า เมื่อก่อนเลี้ยงกบครับผมประมาณหมื่นกว่าตัว แต่หยุดเลี้ยงไปเพราะว่า โดนกดราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างครับผม ถ้าเราขายผ่านพ่อค้าคนกลางยังไงก็ต้องถูกกดราคานะครับ ผมว่าน่าจะทุกวงการแหละ นี่หอยมาดูหอยหน่อย หอยเชอรี่สีทองเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดู อืมอย่างเยอะ นี่มาดูด้านนี้ โอเคอาจจะมองไม่เห็น แต่มีไข่เต็มเลยนะ เห็นไข่ไหม ปะ อันนี้ก็เป็นจอบ โอเค ข้างบนนี้จะเป็นหญ้าขนด้วยนะครับ หญ้าขนเนเปีย นี่ หญ้าขนผสมกับเนเปีย นี่ร่อง ร่องน้ำนี้ผมขุดเองครับ เมื่อก่อนใช้เป็นท่อแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรถึงเปลี่ยน มาดูด้านนี้ พอมีหญ้าให้วัวกินอยู่ครับปีนี้ ไปไปเรื่อยๆ สังเกตว่าจะมีร่องน้ำแบบนี้ ตลอดแนวนะครับ อ่าผมขุดเอง ขึ้นมานี่ โอเค นี่ครับ เห็นปั๊มน้ำไหมครับ นี่อันนี้เป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับผมสูบมาจากสระของหมู่บ้านนะครับ มาลงสระนี้ ปึ๊บ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ที่จริงน้ำแห้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมสูบน้ำจากนี้ ไปลงแปลงหญ้าฝั่งนู้น ก็ทำอยู่แบบนี้ประมาณสี่ห้ารอบแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำอยู่ครับ จากสระของหมู่บ้านครับ เดี๋ยวพาไปดูปั๊มนะครับผม ปั๊มราคาโคตรถูกเลย นี่คือของที่ผมใช้จริงๆในฟาร์มนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไฟสปอตไลท์ด้วยฝั่งนู้นแล้วก็เครื่องดูดยุงครับ อ่ะมาดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ ร่องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็เสาตรงนี้ ผมก็จะย้ายปั๊มโซลาร์เซลล์มาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็มัดท่อไว้ตรงเสาตรงนี้แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยน้ำไหลไปด้านล่างว่าตอนใช้ท่อนี่คือมัน น้ำมันไม่ทั่วถึงนะครับ ปั๊มมันไม่แรงพอ แต่พอทำร่องแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้น้ำมันไหลแล้วมันเอ่อ น้ำก็จะเอ่อล้นมาด้านข้างเอง แบบนี้เลย นี่ น้ำไหลโคตรแรงครับ ตอนนี้ก็เพิ่งประมาณแปดโมงกว่านะครับดูครับ อันนี้จะเป็นที่นอนเล่น ใต้ร่มไผ่สบายๆ ตรงนี้เลี้ยงหมูนะครับเมื่อก่อน แม่แกเลี้ยงหมู อ่า นี่มาดูไฟสปอตไลท์ นี่ครับ สายไฟนะครับ ยาวห้าเมตรนะครับเนี่ยอยู่ด้านบนจะมีแผงแบบนี้ ผมเปิดเป็นระบบออโต้นะครับ ถ้ามืดก็จะสว่างเองสบายๆตัวนี้ราคาสี่ร้อยกว่าบาท นี่ครับ วัวที่ซื้อมาจากตลาดล่าสุดครับ ให้กินอาหารวันละสามกิโล อืม ถือว่าเป็นเงินออมครับ ผมเลี้ยงวัวเหมือนเงินออมอ่ะ เอาจริงๆคือเลี้ยงวัวเหมาะกับใครเหมาะกับผมนี่แหละอ่าเหมาะกับผมมากเลยเพราะว่าอะไร ผมเป็นคนที่เก็บตังค์ไม่เป็นนะครับ เก็บตังค์ไม่เก่งถ้ามีเงินคืออยากจะใช้อย่างเดียว สิ่งที่จะทำให้ผมเก็บเงินได้ก็คือวัว ถ้าเรามีวัวเราก็จะมีเงิน เหมือนเราออมครับผมเป็นการออมแบบเขาเรียกอะไร บังคับให้เราออมอ่ะ ผมต้องหยอดเขานี่ครับเหมือนการหยอดกระปุกออมสินอ่ะวันละสามสิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทก็อยู่เงี้ยจนกว่าเขาจะโตอ่ะผมก็จะเลี้ยงเขาไปอย่างเงี้ย อืม เลี้ยงอยู่แค่นี้เลย พอถึงเวลาก็ค่อยเบิกครับนี่ครับ โอเคครับตามนั้น อย่างฟางนี่ครับผมอย่างที่แจ้งไว้ ห้าวันครับผมไม่หมด โอเค ในน้ำก็จะใส่กินดีมีชัยตลอดครับ มาดูด้านนี้ มาดูเครื่องดูดยุงครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวท้องให้อาหารวันละสามกิโลเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นเงินออมเหมือนกัน ไป นี่ เห็นไหมครับเครื่องจับยุงและแมลงอันนี้เป็นเครื่องดูดยุงครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะเปิดเครื่องก็เป็นแบบนี้ นี่ครับ ใช้งานดีมากครับ ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาท ตัวนี้เป็นของสมาร์ทนะครับผม หาซื้อได้ใน TikTok ก็มีนะครับอ่า โอเคเพื่อเป็นแนวทางครับ ดูดยุงได้ดีครับผมกลางคืนนี้ไม่มียุงมารบกวนขนาดผมยังมานอนตรงนี้เลย นี่ยาเยอะต่างๆนี่ครับ ใบรับประกัน เมื่อวานทำตกน้ำครับ โอเค เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มนะครับ ที่สุดท้าย ไปดูปั๊มหน่อย มาดูด้านนอกครับ พื้นที่ข้างนอกนี้ครับเป็นที่ที่ผมเช่าครับประมาณสิบกว่าไร่นะครับ นี่ครับในน้ำนี่ก็จะใส่กินดีมีชัยตลอดครับนี่ครับ ไป นี่ท่อน้ำ ท่อน้ำจะลอดมาตรงนี้ ปั๊มจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เป็นแผงที่ผมใช้นะครับ ใช้กับแผงตัวเดียวเลย เป็นแผงสามร้อยสามสิบวัตต์ครับ สามสิบแปดโวลต์ ใช้งานยังไงนะครับ ต่อตรงแบบนี้เลยบวกเจอบวกลบเจอลบแค่นี้ จากจุดที่ผมยืนตรงนี้ ไปด้านล่างประมาณหกเมตร โอเค เดี๋ยวจะยกปั๊มให้ดูนะครับ โอเค เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ นี่คือตัวปั๊มนะครับผม ตัวนี้จะเป็นท่อออกหนึ่งนิ้วนะครับผม ราคาพันกว่าบาทนะครับ ใช้งานโคตรดีครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ของที่ใช้ในฟาร์มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระของหมู่บ้านครับ น้ำก็เหลือเยอะพอสมควร อ่า ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากเลยครับ ขอบคุณครับ